มาเทียบต่อนะต่อเลยนะ ขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สามารถที่จะทำอะไรได้ ทุกอย่าง ขอแค่นี้ ระหว่างคนจนดีกับคนรวยเลวเราจะเลือกคนไหน เออ จริงๆชอบคนดีนะคะเอาเอาเอาคนรวยมาผสมคนดีได้ปะจริงๆทุกคนไม่มีอะไร perfect หรอกทุกคนมีด้านดีและด้านไม่ดีแหละแต่ว่า ถ้า สมมติถ้าถ้าคนรวยอย่างเงี้ยถ้าเขาไป เขาเรียกว่าถ้าทำ ทำความเลวเหรออืม ถ้าทำที่อื่นแล้วมาดีกับเราเราจะเห็นแก่ตัวเกินไปปะแต่ พูดตรงๆนะคือผู้หญิงอ่ะเออถึงผู้ชายจะดีหรือเลวก็แล้วแต่ผู้หญิงก็ชอบคนรวยค่ะอืม แล้วก็ เวลานอนชอบใส่ชุดนอนสีอะไรสีเนื้อค่ะ โอเคป่ะ เข้าใจนะ ชอบผู้ชายธรรมดาธรรมดาไหมชอบค่ะอืม คำถามน้องเบียร์ ตอบหมดแล้วในหอหันษาแต่พี่จะถามว่าอยากแต่งงานอยากแต่งงานเมื่อไหร่เออ ตอนนี้คิดเอาไว้น่าจะประมาณสามสิบอัพค่ะถ้าจะแต่งนะ ตอนวันเห็นเพราะว่ายังร้อนอยู่เลยพระอาทิตย์ตกอารมณ์ แปรเปลี่ยนอย่างเร็วแท้ใช่ค่ะเบียร์เป็นคนแปรปรวนค่ะ ถ้าไม่ชื่อเวียแล้วอยากชื่ออะไร นะสิตั้งให้หน่อยสิ ผู้ชายสเปค เอ่อ เบียร์ไม่เน้นหน้าตาแต่ว่าเบียร์จะเน้นนิสัยมากกว่าชอบคนจิตใจดีมีความรับผิดชอบสูงมีความเป็นผู้นำขยันทำมาหากินนะคะใจเย็นแล้วก็เอาใจใส่เบียร์ ถามว่ามีไหมมีค่ะ แล้วก็จะถามว่าพี่เบียร์สูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ จะเป็นนางแบบไปถึงเมื่อไหร่ก็ เออสังขารไม่ไหวแล้วก็เลิกเป็นนางแบบค่ะ <laughs> แต่จริงๆตอนนี้เบียร์ทำเออเขาเรียกว่าไม่ใช่อาชีพเสริมแต่มันก็เป็นอาชีพแบบว่า เขาเรียกว่าทำให้อนาคตเราดีขึ้นมากกว่านี้นะคะเพราะเบียร์ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นนางแบบเป็นอาชีพหลักไม่ใช่ตอนนี้เบียร์อย่างที่ อาจจะมีบางคนรู้บางคนไม่รู้เบียร์ทำครีมเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะชื่อมาเจติครีมเป็นครีมหน้าใสอะไรอย่างนี้เบียร์ก็เนี่ยแหละตรงนี้เลยเบียร์จะหวังระยะยาวนะคะเพราะเบียร์ คือ ทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้มันสุดๆจะทำให้มันดีที่สุดค่ะกับกิจการที่ ที่เป็นครั้งแรกที่ที่ได้ทำค่ะ เอออยากเห็นพี่เบสแสดงละครเคยค่ะลองไปค้นดูนะคะ ในแฟนเพจนี่แหละมีเมื่อก่อนเรียนที่ไหน เอ่อตอนประถมเรียนที่วัดหนองแขมค่ะอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วมหนึ่งเรียนที่ เอ่อโรงเรียนนวลนรดิวิทยาคมราชมังคลาภิเษกค่ะแล้วพอมสองมสามก็ไปเรียนที่ต่างจังหวัดชื่อว่าโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยานะคะ แล้วกลับมากรุงเทพอีกนะคะไปเรียนปวชเอ่อ เขาเรียกอะไรปวชที่ไหนวะ ลืมอ่ะเพราะเบียร์เรียนปวชอยู่สองที่ไงเออปวชปีหนึ่งเบียร์เรียนที่สายประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ไปต่อปวช ปีสองปีสามที่ เอ่ออะไรนะเจ้าพระยา พาณิชยการเจ้าพระยานะคะแล้วก็ จบปุ๊บแล้วเบียร์ก็ไปเรียนมหาลัยที่หอการค้าไทยค่ะ เรียนจบปริญญาตรีเองไม่มีเวลาไปเรียนปริญญาโท พี่วีนหรือเปล่าวีนมาก สงกรานต์ไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยทำไมถึงอึมจังน่ารักด้วยขาวด้วยกินไก่เยอะสิตัวเอง ขาวก็ต้องบำรุงตัวเองอะนะตั้งแต่หัวจนเท้า โอเคปะความขาวเบียร์เป็นคนที่เอ่อดั้งเดิมไม่ใช่คนขาวเป็นคนที่ออกจะเหลืองๆด้วยซ้ำเบียร์เป็นคนที่ไวต่อแสงแดดมากๆแต่เบียร์เป็นคน ดูแลตัวเองไงตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเบียร์คือเป็นผู้หญิงไงเออมันก็ต้องรักสวยรักงามใช่ป่ะล่ะ เพราะเบียร์คิดว่าถ้าในอนาคตเงี้ยถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้คือในอนาคตเราก็ แห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลา นะคะ มีน้องสาวไหมไม่มีค่ะมีแต่น้องชายจ้าคิดว่าตัวเองสวยไหม ก็ไม่อะเนาะไม่คิดว่าตัวเองสวยนะ โอ้ย จะบ้าเหรอผู้หญิงทุกคนก็ต้องคิดว่าตัวเองสวยอยู่แล้วแหละอืมมีแฟนแล้วใช่ปะใช่แล้ว เป็นแฟนบอลทีมอะไรไทยลีกนะเป็น เอ่อ เอส ซี เมืองทองค่ะ ห้าทีกว่าละ กำลังโหลดอยู่คำถาม ทะลึ่งปะคะทะลึ่งมาก <laughs> ใคร ทะลึ่งทะลึ่ง <laughs> ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยมีผู้ชายหน้าตาหล่อมากนะคะแต่ไม่รู้จักเลยมาขอแต่งงานจะทำยังไงปฏิเสธสิคะ เออง่ายๆคนที่เราไม่รู้จักเรามาขอแต่งงานบ้าหรือเปล่านิสัยใจคอเราก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีเราจะไปรับ เออเขาเรียกว่าตอบรับเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะเบียร์เป็นคนที่ ให้คนเข้ามาหาหาตัวเบียร์เองยากมากอืมอย่าอย่าอย่าใช้หน้าตาเป็นอาวุธไม่สำเร็จค่ะอืม ในละครชอบเล่นบทอะไรครับเบียร์ชอบเล่นบทร้ายค่ะอืมเพราะเบียร์เป็นนางเอกไม่ได้ โอ้ย โอเคคำถามก็มีแค่นี้ละค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะสำหรับ คำถามที่ถามก็เออ ถ้าไม่ได้ตอบคำถามไหนไปก็ ไม่เป็นไรเนาะก็คร่าวๆแค่นี้แหละเออสำหรับตัวเบียร์ก็ มีแค่นี้แหละ อาจจะมีอะไรอื่นบ้างเออนอกเหนือจากนี้ก็ ค่อยทักมาใหม่แล้วเดี๋ยวเบียร์ค่อยตอบอีกรอบนึงนะเพราะตอนนี้สองทุ่มละอืมตอนนี้หกนาทีกว่าละ ไปแล้วนะ ฝันดีนะตีหนึ่งครึ่งแล้วไม่รู้คลิปมันจะอัพเสร็จตอนไหนแอปป้า บ๊ายบาย